ครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำคุณป้าชื่ออะไรฮะเนี่ย
สายชนจ้า
สายชนเนาะอยู่ที่พื้นที่อะไรเอ่ย
อยู่ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชร
ครับเราจะมาแนะนำการใช้ RD2551 อันนี้เป็นถัง 16 ลิตรนะ
จ้ะ
เราดูดแค่3 cc ก็พอ นะฮะ3 cc
3 ซีซี
ครับ ดู3 cc เกินไปแล้ว
เกินละ
โอเค3 cc ฉีดไปเลยปู๊ด แค่นี้เอง นี่
ไอ้ระบบนี้เขาบอกว่าใช้ระบบ
ใช้ไฟฟ้าครับใช้ไฟฟ้า
อาฉีดได้เลยไหม
ฉีดได้เลย วางก่อน
เดี๋ยว อ้าว
<laughs> เกี่ยวตรงนี้อึ๊บ นั่นแหละใส่ไปเลย วิโทษ เอาอึ๊บ
ต้องช่วยหน่อย
อ้าวฮึบ เอาสายดูด
เยอะ
<laughs> เอามา อ้าวได้ละ น่า
นะสายพันธุ์ไหมนะ
ได้ กดพืชเลยนะลองกดสิ
เดี๋ยว สายมันพันตัวเรา
อ๋อ <laughs> ไม่ถนัดเนาะ เปิด
นะแดง
กดละ
เหรอ อันไหนน่ะ
กด
ระบบนี้ฉันไม่เคยใช้
นี่ อันนี้เราก็ฉีดนะฉีดลง ฉีดลงดิน ฉีดลงดินฉีดลงต้นนั่น
แค่นี้ก่อนเนาะ
นั่น <laughs> เอาที่ต้นไม่สวยก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่ง
ต้น ก่อนนะ งั้นเดี๋ยววกกลับตรงนี้แหละ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละนั่นแหละ เดี๋ยวจะมาดูส่วนต่าง นั่น เอาเลยฉีดปลาให้ทั่วต้นนี้แหละ ฉีดดินฉีดนั่นด้วย ฉีดลงดินเลยฉีดลงดิน นั่นแหละ
เพราะว่า หญ้ามันเริ่มขึ้นใหม่แล้ว
ใช่ เนี่ย นั่นฉีดดินฉีดต้นฉีดใบ นั่นแหละนั่นแหละ ครับนั่น
นะ ไม่ต้องมา
เอาตรงนู้นหน่อย
มันตายหมดอ่ะ
<laughs>
ตอนนั้นเสี่ยงแล้วฝนไม่ตก
อ๋อ ฝนเพิ่งมาตกใช่ไหมเนี่ย อืม มันสำปะหลังพันธุ์อะไรป้า
โอเค
BK เหรอ
จ้า
อ๋อพันธุ์ BK อืม ทุกปีทุกปีฉีดเป็นไอ้ใช้เป็นไอ้ได้ผลผลิตเป็นไงบ้าง
มันก็ เมื่อปีกายนี้มันแบบมันตายแล้วไง
อ๋อตายแล้ง
นะ
อ๋อ
ถ้าพูดถึงแล้ว
อ๋อ
ถ้าพูดถึงว่ามันสมบูรณ์มันก็จะได้ดีอ่ะ
ครับ
มันตายแล้วหมด
อ๋อแต่ถ้าเราใช้ RD นี่มันจะทนแรงทนฝนทนหนาวนะ
ใช่
มันจะทนมันจะมีความสมบูรณ์ขึ้น นั่น วันนี้วันที่16เนาะ16มิถุนายนนะ วันนี้วันฉีดวันที่16นะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็
ประมาณกี่วัน
สักเดี๋ยว อาทิตย์นึงก็เห็นเริ่มมีความแตกต่างแล้ว เนี่ยฉีดที่พวกนี้ด้วยครับถูกฉีดยอดฉีดอะไรพวกนี้ด้วย นี่มันแตกใบมันจะเริ่มแกน
ไม่หรอก มันน่าจะกระทบยา
อ๋อปกติเมื่อก่อนใช้สารเคมีเหรอ
แบบ ไอยามันขึ้นไง
อ๋อถ้ายาพวกฆ่าหญ้าใช่ไหม
ใช่
ถ้าฆ่าหญ้ามันจะแรงไง เนี่ยใบมันจะเหี่ยวมันจะงานหมดเลย มันจะหยุดการเติบโตเลย อ่า นั่นแหละฉีดไปเลยนั่น นั่นแหละต้นที่ไม่สวยเลยป้าฉีดเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูความแตกต่างกัน
มันก็เริ่มไอ้นี่ละหญ้าขึ้นละ
ครับ
เสร็จแล้วเนาะ
ก็อันนี้เราก็มาทดลองเนาะป้าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
มาทดลองมาแนะนำกันการใช้ RD 2551เนี่ยนะ
อ่า
มาแนะนำกันเดี๋ยวจะมาดูผลแตกต่างอีกทีหนึ่งหลังจากฉีดวันนี้ไปอีกสัก อาทิตย์หน้า เดี๋ยวจะมีโอกาสมาเดี๋ยวผมก็จะแวะมา
จ้ะ
ติดตามผลนะ
จ้ะ
วันนี้เรามาแนะนำกันเนาะเอาบอกที่อยู่อีกทีที่นี่ที่ไหนนะ
อ่า หนองไม้กองยันตำบลหนองไม้กองหมู่1แต่ที่บ้านนี่บ้านบึงลูกนกนะ
เอาบ้านบึงลูกนกอ๋ออำเภอ
จ้ะ อำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรจ้ะ
ครับเดี๋ยวเราค่อยมาติดตามผลอีกทีเนาะ
จ้ะ
พันธุ์อะไรนะไอ้
BK จ้ะ
พันธุ์อ๋อพันธุ์ BK เนาะ
จ้ะ
โอ้ กี่ไร่ฮะปลูกทั้งหมดกี่ไร่
อีตรงนี้มัน4 ไร่แล้วก็ที่บ้านอีก
อ๋อที่บ้านมีอีกอ๋อเนาะ
10 กว่าไร่
อ๋อโอเคเดี๋ยวก็เอาตัวนี้ไปเดี๋ยวไปพ่นกันเนาะ
จ้ะ จ้ะ
ติดตามผลกัน สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
ท่านผู้ชมนะที่ดูYouTube ไปแล้วถ้าอยากจะได้ RD นะครับ RD ตัวนี้สำหรับ ลดต้นทุนมากมายเลยเพราะใช้ตัวเดียวเนี่ยพืชไร่ทุกอย่างไม่ว่าสวนผลไม้อะไรพืชไร่ได้หมดทุกอย่างนะครับ ปลอดสารพิษ 100% นะครับไม่ต้องปิดปากปิดจมูกได้หมดนะ
จ้ะ
<laughs> สบายใจครับผมสำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วอยากจะได้ตัว RD มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้โทรหาผมนะครับผมณัฐวุฒินะครับ 0866617291 นะครับผม วันนี้ต้องขอบคุณครับขอบคุณนะครับครับครับผมสวัสดีครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gonเขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี ไฟในใจ ไม่เคยมอดลง แต่ยังคง ลุกโชนมีพลัง แม้ใจเจ็บเหลือเกินต้องเดินบนเส้นทางตามความหวัง ความฝันของชีวิตเรา